สวัสดีค่ะ นี่วันนี้มีพี่สาวจุ๋มค่ะ เขามา
แค่แค่นี้เหรอ
ตัดผักสลัดค่ะ
นี่เหรอ
นี่ค่ะ มากันหมดเลยนะคะ พี่สาวจุ๋มสองคนนะคะ นั่นค่ะ สีขาวกับสีแดง อ่ะ ตัดแล้วตัดแล้ว เอาใบเน่าๆทิ้ง อ่ะแม่ยืนกำกับอยู่นะคะ แม่บอกว่าเอาใบเน่าๆทิ้ง แม่
ใช่เดี๋ยวต้องไปล้างให้สะอาดแล้วทำ
อ่ะ
น้ำพริกอร่อยมาก
ใส่ถุงเลย มันเบียดกันเกินที่จริงนะ ถ้ามันไม่เบียดนะ มันจะดีกว่านี้อีก
แม่แม่ตัดให้ดีกว่า แม่ตัดอันนี้ อันนี้อันนี้อร่อยมันหวาน แล้วก็สีแดงก็หวานอันนั้นที่ตัด
อ่ะเห็นไหมดู ได้ไปอีก
อันนี้อันนี้หวานอันนี้หวานที่
นี่อันนี้เป็นดอกหยิกๆค่ะ ก็เบียดกันอยู่แม่ดินแม่น้อยไป
เออ
เห็นไหม
ต้นหนึ่งก็งามเนาะ
อ่าไหนไม่โชว์เลยไม่โชว์เลย
อุ้ยงามมากเลยค่ะดูโอ้ตายแล้ว
นี่เห็นไหมคะงามมากเลยค่ะ
งามมากจริง
อ่าเอาสีแดงสีแดง
แต่นี่เพิ่งรดน้ำมา
นี่ค่ะแม่เมื่อวานจุ๋มกะ
สีแดงหวานอร่อย
จะกินสีแดงแม่บอกว่าพอแล้ว
เธอ
นี่ค่ะ
เออสีแดงมันพอแล้วตัดแต่
นะ
เยอะเลยอันนี้ดูค่ะ
สีแดงกิน
ต้มนะ
ปลูกตั้งแปดต้นนะคะ อ่ะ ได้เลิกตัดแล้วลังโฟมลังนี้
ถ้าไม่ทำเป็นสลัดก็ทำเป็นน้ำพริกกันอร่อย
นี่เลย
เธอใช้
โอ้วันนี้คนมาเต็มบ้านเลยค่ะ
แซลมอน
นี่ดูค่ะ
เออเอามาใส่แทนเออทำปลากุ้งช่าย
อ่ะที่เจี๊ยบใส่ใส่ถุงเลย
น้ำพริกนะ
สามชนิดแล้ว
อร่อย น้ำพริกอร่อย
หมดแล้ว
ถ้าไม่ทำสลัดจะใส่น้ำพริกนะอร่อยดี
นี่ค่ะ เราก็เริ่มจะหมดแล้วค่ะ ผักสลัดที่บ้าน อาจี้แจงบอกว่าอยากได้อีกต้น อ่ะ ให้พี่สาวอีกคนนะคะ
กินอยู่คนเดียวเลย อร่อยมาก
นี่ เยอะแยะ เยอะแยะ ตอนนี้ก็เริ่มจะไม่เยอะแล้ว อ่ะ แม่เลือก แม่เลือก อันไหนดี อันนั้นอยู่แบบโย่งๆแล้วเนาะ
มันแก่แล้ว
เริ่มจะแก่แล้วค่ะ โอ้โห เริ่มจะกินไม่ทันแล้ว มันจะแก่ซะก่อนแล้ว
ต้นเยอะแหละ
ต้นใหญ่ ต้นใหญ่
เป็นยูทูบเบอร์แล้ว
นี่ค่ะ
เก็บเก็บก็ได้ดี
ดูค่ะ อ่าไหน
เก็บได้ทีได้เยอะเลย
ต้องโชว์ด้วย ต้องโชว์ด้วย
งามเลยค่ะดอกใบ
<laughs> อ่า ไหนแม่
เกอร์
ต้นเยอะอ่ะ
จะโยงเย่งไปหน่อยแล้วนะคะ
คนสมัยใหม่อ่ะชอบดูอะไร
ไม่แย่งแล้วแหละมันสวยอ่ะ
อ่ะให้จี้แจงไป ใหญ่กว่าหน้าจี้แจงแล้ว <laughs> เอาอีกไหมเอาต้นเดียวเหรอ
เออเอาให้นะให้โชว์โชว์ให้ดูนะอันนี้งามมาก
นี่ค่ะ
นี่ต้นเดียวนะ
งามมากเลยนะคะ
เออ ต้นเดียวนะเนี่ยงาม
ต้นเดียวต้นเดียว
ต้นเดียวต้นเดียว โอ้โห มีคนแบบชูไม้ชูมือ
นี่ก็ปลูกกับน้ำนะไม่ดีเลยปลูกกับน้ำ
นั่นเป็นหลานกับพี่เขยนะคะ
เยอะอะ
เราจะเอาอีกไหมที่แจง เอาอันเดียวเหรอ
เอาสีแดง
เอาสีแดง โอ้ สีแดงนี่เป็นที่นิยม นั่นนะ อาแม่ตัดไปให้อีก แม่ก็เลือกค่ะ เลือกต้นไหนดี อ่ะ ต้นนี้แหละ นี่ ได้แล้ว ได้แล้ว
เออใบมันค่อยแบบ
ใบไม่สวยก็เป็นปุ๋ยต่อไป อ่ะนี่ค่ะดูสิคะ
สวยงามมากเลยค่ะ
โอ้ย ใหญ่กว่าหน้าพี่สาวแล้วค่ะ ได้กันไปแล้ว สองชนิด แม่วันนี้เราต้องตัดไปไหม เรามีแล้วเนาะ
อืมของเรายังยังไม่กินไม่หมด
โอ้ย เรายังมี แต่ว่าเหมือนจะมี มีน้อยไหม ไม่เหรอ เราไม่ต้องตัดไปเหรอแม่
เยอะของเราเยอะ
เราตัดให้เขาไป หลายอันแล้วเหมือนกันเนาะ
เรามีเยอะ
แต่เราก็ยังมีเยอะ <laughs> อ่า โอเคค่ะ งั้นคลิปนี้นะคะ จุ๋มก็มาให้เพื่อนๆดูแม่ตัดสลัดให้กับพี่ๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมค่ะ